ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการทำเป็นคาเฟ่สายแคมปิ้ง หรือจะเอามาสร้างบ้านก็ดีมากเช่นกัน หน้าที่ดินติดถนน หลังที่ดินติดคลอง ซึ่งเป็นคลองที่น้ำสะอาดมาก บรรยากาศดีมีปลาชุกชุม ในที่ดินมีต้นไม้ใหญ่อายุมากกว่า สามสิบ ปีอยู่หลายต้น มีความร่มเย็นด้วยธรรมชาติที่จัดสรรไว้อย่างดี ที่ดินเปล่าไทรน้อย ใกล้ซอยวัดลาดปลาดุก ติดถนนซอย ห่างถนนหลัก ห้าสิบ เมตร ใกล้วัดมะสง ทำเลทองแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ พื้นที่ หนึ่ง ไร่ สอง งาน หกสิบสาม ตารางวา หน้ากว้าง สามสิบเอ็ด เมตร ลึก แปดสิบแปด เมตร ที่ตั้ง ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย นนทบุรี ราคาเพียง สามล้านเก้าแสนบาท ราคาพิเศษจากราคาเดิม สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท บอกได้เลยครับ ราคานี้ถูกที่สุด คุ้มค่าแน่นอน ในส่วนสถานที่ใกล้เคียง มีเซเว่นอีเลฟเว่นห่างออกไป สอง กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง ห้า นาที วัดมะสง ใช้เวลาเพียง ห้า นาที โรงเรียนไทรน้อย ห้า นาที วัดไทรใหญ่ ห้า นาที บิ๊กซีไทรน้อย ใช้เวลาเพียง สิบ นาที โรงพยาบาลไทรน้อย ใช้เวลาเพียง สิบ นาที วัดไทรน้อย ใช้เวลาเพียง สิบ นาที เซ็นทรัลเวสเกต ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาที ทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาที สิบห้า กิโลเมตร มาในด้านของจุดเด่น ภายในที่ดินมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถนำไปใช้ในการประกอบกิจการต่างๆ ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะสร้างเป็นร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ หรือจะตัดแบ่งที่ดินเป็นแปลงย่อย เพื่อทำการแยกขายก็สามารถทำได้เช่นกัน นอกจากนี้ตัวที่ดินยังใกล้กับถนนหลักอีกด้วย บรรยากาศเงียบสงบ ไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากรถยนต์ เหมาะที่จะเปิดกิจการต่างๆ หรืออยู่อาศัยก็ดีมากเช่นกัน ถ้าสนใจสามารถนัดชมตัวที่ดินได้เลยตอนนี้ครับ